สวัสดีครับ อยู่ช่องบักเกอร์ปนนะเค แต่เกินนี่เออเออเออขอบคุณนะขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานสาเหตุก็คือผลก็คือผมก็ถึงเวลาสอบครับคือผล ถึงสอบจะเข้ามสามนะผมก็ถึงเวลาสอบแล้ว เมื่อกี้ผมเอาสอบเมื่อกี้มานี่ผมไม่อยากทำคลิปคือผมเหนื่อยคือเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งกินน้ำเมื่อกี้มาอย่ามือผลนะครับ คนคนที่ไม่ทำกลับบ้านจะมือผลแต่พวกผมดึงถึงกลับบ้านมาผมนึงไม่เคลียร์นะผมไม่ได้เคลียร์น้ำมา จริงผมก็ทำนาให้เสร็จ คือเมื่อวานแม่งอดนอนเลยก็ทำนาให้เสร็จโอ้มีกี่ข้อไหมว่ามันน่าจะมีหกข้อมันที่มีเยอะมากแต่ผมไม่อะไรผมผลนะเพื่อ เอ้นี่ผมก็ผิดผิดเธอแล้วเพราะว่าแค่สองสามวันนี้เดือเสร็จแล้ว ก็ดีใจเลยครับดีใจมากเลยครับไอ้สองวันเดี๋ยว จะไม่ได้สองสามวันครับ ดีใจเลยว่ะ แล้วก็ใจใจก็คืออบิเทิร์นก็คนใจกว่าอีกว่าที่ว่าที่ไปถึงคือเพื่อมาผมไม่สนใจละมันจะแค่ ผู้ชมผลครับคือเกณฑ์นี่คือเกณฑ์ อิชนายิ้มไอ้เรียกไงพูดเกย์ก็นะครับพูดนี่คือพูดเกย์เลยทำไมผมเรียกเกย์เหรอแม่งเอ้ย ไม่วันที่ผมเขาเขาถามแม่งมันเคยเขียนว่าเกย์ด้วยนะ ก็เที่ยไม่เขียนว่าเกย์ด้วยเพราะเรียกไอ้พูดไอ้เชื้อว่าพูดเกย์เลย เพราะมันดูใช้ได้เลยผู้หญิงก็เกย์มันเรียกว่าเลสเบี้ยนเลยไม่ได้เพศนะมันมันคือเรื่องที่ผล เฮ้ย พยายามเขา คุณนี่คือผู้อีกเชื้ออย่างอย่างนั้นมันอะไรมากผู้สีขาวไอ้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  ไอ้กินน่าน่าจะเคยได้กินมันนอน ซึ่งผมรู้ผมมีอะไร นี่ รู้ราคากี่บาทรู้ไหมราคาแม่งก็ ไอ้สัตว์เพิ่งเพิ่ง แม่งจะพูดราคาแม่งอายก่อนละ ราคามันโคตรแพงหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยเสีย หนึ่งพันห้าร้อยจะเก็บได้แต่มันแรงนะไอ้คุยอยู่นะ นี่ก็ดึงอ้าวฮะ ดึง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 เออไม่ใส่ไฟเองเลย เฮ้ย เขาเขียนจีนญี่ปุ่นวะเนี่ย นี่มันยาอ่อนไหมเนี่ย โอเคค่อยขึ้น จืบ จะคนถามนะ คนถามนะว่าอ๋อคนถามว่าคนได้จะกินนกยังครับ ปัง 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 เฮ้ยเพื่อนเราเก๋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 านี่แทไม้มันอยู่คือมันแรงมากรู้ว่าคืออายข้อเสียคือมันจะพังง่ายขึ้น เนี่ยข้อเสียมันหนักมากเลยผมไม่สนใจแค่แรงก็พอแล้ว ไม่หัวแล้วว่าผมมีน้องแล้วน้องผมใช้ไม้ ไอ้ไม้ผมจะใช้มา รู้ไหมนี่ไม้อะไรไม้ของ หลวงปู่เข็มที่เขาขยับมาไม่ใช่ เออแคะมาให้มันดูล่างหัวขึ้น มันคือไม้สีทอน มันทำมาจาก เพชรขน อีเดนแล้วก็ แล้วก็กีกษะแห่งของปู่เข็มเขาได้มาอีกแล้วมาขึ้น โอ้ไม่นะ มาเด้ ไม่เออไม่นะเออไม่นะจะกลายเป็นเกย์แล้ว อันนี้ไม่มีไม้ โชคร้ายไปในหนูน้อย บายไม่นะที่มีเพื่อนฉัน เออ ฮิฮิห้าบาทคนที่เอาจะให้อาฟรี เอ๊ะเฮ้เฮ้บาคันเออบาคันบาคันบาคันเหลือเกิน อ่าเจ๊วายโอ้ยเอาไปนะเอาไปเหมือนกัน เดี๋ยวก็เออ นี่มันคือโลกเกย์ เอออย่าเป็นเกย์ก็อย่าดูสีขาวเด็ดขาดนะ เออคนคนที่ถูกคนโนจิมันจะจัดเราอะไม่น่าเกลียดนะคนจัดเนี่ยผมจะท่านะท่าหนึ่งคือมันก็ใช้อันสองพันจริงๆอะก็คือท่าจับคอมันอย่างเท่ไม่ใช่พี่ จับคอนี่ปีหน้าให้เหมือนเราเลยมันเท่เกินไปอะแล้วไม่ได้เลยว่ะเท่เกินไป ฮะอะไรอะไรมันน่าเรื่องเหรออะไรอะไรอะไรโอ้เก๋านี่มันน่าเรื่องไว้ อะไรใครผิดเอาแค่มาหน้าเรื่องเอาหน้าเรื่องแม่งเหรอเออแม่งเหรอเอาหน้าแม่งเหรอ อืม กินหวานหน้าเรื่องแต่เอาเอามองไอ้กูมองอะไรล่ะมองหน้ากูไงเอาหน้าทำไม เออ น่าอายเพื่อนนายเป็นคนที่ เป็นโรคบ้าแล้วจะช่วยนายก่อนให้นายอายซะให้ทุกทรมาน อันนี้เป็นคนที่เออช่วยไม่ได้ก็คือเขาจะอ่อนไงล่ะ อันนี้คือหมออันนี้ดูจะสีเขียวมา ก็คือผู้ใจที่มีประโยชน์คือเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยปืนเอามาปืนนี้ยิงปืนนี้ยิงรัวมากยิงรัวใช้ได้เลยปืนนี้หายากอยู่ มันมีหมดหนึ่งนะด่านนี้เป็นด่านที่หาหาปืนนี้ง่ายไอ้มันก็หาเขียนเขาอันนี้แหละเขียนมันเหมือนหมายเลขอะไรแหละเหมือนหาเหมือนอาหารอ่ะเขียนเสร็จเขียนเขาจะได้นี่มาเลยปืนนี่โคตรยิงแรงนะโหดด้วยนะปืนเนี้ย เฮ้ยเร็วทำไม อะไรวะ เออ ห้านาทีเองนั่นน่ะดีมากเลยครับ เชอเชอเชอคนที่มีประสบการณ์ในการสอบแบบนี้เออกำลังมาสอบนี่ไงมันยังหมดนี่ไมโกนคือ มันใกล้พังก็มีมันใกล้พังก็ถึงที่มันหัวขึ้นนะ มันจะพังใกล้พังก็คือ มาดิ ก็มาดิครับใส่เลยเอาไงมาดิมาดิมาดิ กินโอ้ คือผมว่ามันหลังคาคนนี้ นี่ไปเข้าไอ้พูดอะไรมาเอามาหน่อย มาเออเขาเพราะเขาชื่อเดียวคืนนะไม่รู้ไม่ใช่อะไรเพราะมันเพื่อมันนั่นขามาเลย มันเฟยนี่มันเฟยสีส้มสีสีเนี้ยหามาคือมันโหดอะไรไหมดูเนี้ย มาเลยไหมอยากกินซ่าพี่ไหม จะกินแกะใส่บ้าอีเบอร์ไหม เออนี่มันมันไอ้โดน มันโดนมันคือไม้หมดคือมันแต่มันจะ โอ้ที่โอเค โอเคสปอยเลอร์ ไม้เดียวมันมันกลายพันธุ์ก็มันมีท่านะไอเสียมันจะให้ โอ้จะถูอีมาถูอันนี้ไอจะจะถูกเคเดนเออเหมือนเหมือนถูอะเหมือนแหละเหมือนเราถูถี่ให้มันโล้นอะอันนี้ใช่เลย ไม่จะกลัวที่ถี่ไม่จะกลัวที่ถูถี่นะ โอ้ไม่นะ ไม่ไม่ท่านี้ได้ท่าบีคอแล้วก็มันก็ตายกันด้วย เอาไม่นะ เนี่ยนะมันเหมือนนี่แหละ ไม่ท่านี่แหละเอ้ยช่วยด้วย ช่วยจะได้นะ วันเฮียอะไรอยู่ เฮ้ยเออมาอะไรอยู่ นี่ฮะเหมือนมันจะล้นเลยครับเหมือนเหมือนเราถีคนนะให้ให้กระเด็นอ่ะเหมือนเอาไม้ฟาดคนให้มันกระเด็น อันนี้ใช่อ่ะเอ้าหมดนี่หมดไอ้ที่นี่จะมีปืนนะฟรีอยู่ ปืนนี่มันไว้ยิงเขาไม่ก่อนเรามันสามารถยิงให้มันตายได้นะครับ นี่ไม้มันโกงไหมล่ะครับเอ้ยไม่ไม้มันโกงไหมครับนี่ข้อเสียคือไม้มันตีช้า ไม่ถึงว่ามันตีช้าหรอมันคือกูดาวที่ก็นี่กูดาวเนี้ยก็สีขาวมันกูดาวมันโคตรช้าเลยว่ะมันมันไม้กระจอดมาที่เป็นไม้ไม้บอลไอ้บอลอ่ะมันเร็วนะมันเม็ดน้อยอยู่ แต่ว่าน้องผมถือไม้บอลไอ้ช่วยเอกันน่าจะตายแล้วนะ นี่ที่เอาปืนฟรีเอาปืนฟรีปืนนี่โหดจริงนะ ว่าอันซื้อ skin ซื้อไปซื้อท่าเองก่อนซื้อท่าก่อนท่าบิดคอท่านี่มันท่าเอื้อไม่นะเอื้ออังไม่มันจะเป็นเกย์แล้วไม่ไม่ เออโอเคเพื่อนนะผมผมไม่ใช่เกย์แล้วไม่ใช่คนดีพี่นะ ใครพูดอ่ะไม่มีใครพูดไม่ใช่คน เดี๋ยวจ้าขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่ช่วยเฝ้านะครับ ไปแล้วจ้าแล้ว ดึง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  นี่เก่งไงผู้หญิงงอนแค่ผู้หญิงเขาแค่ผู้หญิงเขาไม่สนใจหรอกไอ้ว่าสวยขึ้นก็เอานะ เฮ้ยที่นี่ที่นี่ที่นี่เขาเอามีฟรีนะมีฟรีอยู่ไม่นี่โอ้โหนะคือ ถ้าเราถูกไอ้ผู้โอ้นี่มันจะเรากำลังเล่นเกย์กับเราอยู่เราเอาไม่แทงอายเลย ไม่ถืออายแค่แค่แทงให้มันไม่ให้เราจะออก ไม่นี่คือสาขามันบูที่โคตรจะเก่งแล้วโหดนะเอ๋บูที่โคตรเอายากสุดเลยเพราะมันเอายากไงนี่ยากสุดก็คือไม่เป็นร่างปีศาจ ปีศาจแค่เกี่ยวเอาอีก เอ้ยปีแล้วก็เล่นเล่นแบบกาโกนนั่นจะเออมานะนี่นี่เอ้ยโอเคขึ้นแล้ว easy ด้วยนะ มีแล้วเฮ้ย จุ๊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 ยาโอ้ยยังมือโจ้หน่อย มาเลยอยากกินซ่าสดไอ้ไหม เออกระดูหาซะเอาให้ตายเลย เออ เฮ้ยอ๋อมันคือไอ้ปีศาจมันคือร่างความสุขที่โอเคเออไอ้พวกมันไม่ใช่พวกไก่พานะมันด้วยความสุขที่มหาศาลเกินไปพวกมันไม่ใช่พวกมันไม่ใช่เกย์ไอ้ผมไอ้คือเมื่อก่อนเคยเจอนี่ไปฐานเนี่ยฐานในแดงมันมันมีเขียนว่าเกย์นะ จำได้เลย พวกมันคือความสุขที่มหาศาลขึ้นมันมันเฟดแดงมันคือความสุขที่มหาศาล เออคุณเท่าไอ้ว่าความเก่งเหรอไม่มีเชี่ยเลยแค่แค่เฉย เอ้ยอังแกมาเลยอังแกมาเลย ไม่เป็นไรให้มันมีชีวิตเราได้ เออ ไอ้ผู้ไอ้ผู้ที่ไอ้ผู้เห็นความนั่นผู้เห็นความสุขเออตายเออ สวยได้ไง ผู้ความสุขเออตายให้ได้มาเลย แกแค่ความสุขเองฉันไม่กลัวแกละ ผมสากลัว ไอ้นั่นมันไก่มัน ไม่เอ้าไม่โดน แล้วเขาไง เฮ้ยไอ้มือไอ้มาเลย มาดิมาดิ นี่ไอ้อุ้ยอุ้ยเลยเฮียแรงจังวะ ไม่ใช่แบบนี้ดีกว่าไม่แรงเท่านี้ดีกว่าจะได้ว่า ไอ้ที่เรียนมามันไม่แรงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันใกล้พันมันแรงขึ้นเหรอ ไม่มันแค่แค่พิสูจน์อยู่เฮ้ยไม่ไม่ไม่คุณต้องจับเอาหนึ่ง นี่แน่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 มาดีมาดีมาดีมาดิกลัวดีกว่า คือไม่สู้ได้มันไม่สู้ นี่แน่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  มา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 ตายนี่ปืนแรงไม่หรอปืนโหดไม่หรอครับ หาปืนแต่ว่าปืนนี่มันหางานนะเอาง่ายไอ้ไอ้ด่าเอา โอ้ที่สาขาเออโหดเลยนะปืนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเก่งยังไม่คนมีเก่งนะครับผล นี่นะมันดีมาดิใส่เดิมหมดนะครับไอ้เออไอ้สุดตีน เออหูผู้หญิงสวยเออผู้หญิงครับช่วยผมนะครับไอ้คนนี้รายการมากเลยไอ้นะครับ เออ เจอแกซะ ยิงมันเลย เอ้ย จวนเฮ้ยจุดเหนียวนี่ไงมีนี่เราถูกจับเราเรามาเห็นครับมันเจอมันเจอสิอันนี้นะดีไหมท่านดีไหมล่ะบอกแล้วหามีให้เจอ โอ้ยอย่าเรียกว่าจะซื้อขอเลยเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้แบบแปลกเออ เออน่าเบื่อเว้ยเอา อะไรอ่ะ เจ๊ เอาปืนนะปืนนะแล้วก็กาไม้เออวะเจ้าก็กาไม้ดีกว่าโอ้ยรู้ได้ไงเจ้ากาไม้นี่ว่า ก็เก็บเอาไม้ก่อนนะ วันนี้จ้าคนสวยนะครับไปดีกว่า นี่ก่อน อีกทีที่ข้าจะอาก่อน จะจะอามานะ อามาเชื่อแล้ว โอ้ยหญิงครับคุณผู้หญิงครับผมเป็นห่วงคุณ คุณคุณมากเลยครับว่าคุณจะถูกอังกะเออจังกะเออไม่ใช่ ถูก ถูกฆ่าเออไม่ถูกไปผู้เดียวกับมัน ไม่ยอมผู้เดียวคนคนสุดเลยเพราะมันดูควานอิงอองไม่ได้ไอ้นายอย่าคิดอย่าคิดสั้นนะเพื่อน ขอร้องนายรู้ว่ารู้มีรู้ว่ารู้มีเหมือนไอหาแล้วมึงอย่าคิดสั้นนะพวก ไม่ใครบอกคิดสั้นไม่นะ จังยอนอีให้ก็เสียลูกเมียเขานี่นี่นะจะเกลียดพวกมัน ไม่นะหาคนที่เขาคิดสั้นแล้วเขาเป็นอย่างอื่นแล้วบอกแล้วอย่าคิดสั้นนะไหมพี่คิดสั้นร้อยแล้ว เนี่ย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  เป็น ที่อะไร ดึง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 นี่อัดโคเลย ผู้หญิงครับหนีหญิงถอยครับหญิงถอยครับอะไรก็ไป นี่มาดิ ซาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวถอยก่อนนะมันมีควันคือไอ้ไม้มันมันช้านะช้าหน่อยเองมันมันอะไรมาก เฮ้ยเมือง เออฮะฮะเหนื่อย โอ้ยปัญหาแล้วอ่ะปัญหาแล้วสำคัญว่าเอานี่อะไรนี้น่ะ เอ้าเก่งเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้อันหนึ่ง ไม่ไอ้อ๋อเอาเอ้ย นี่ก็เป็นการไอ้เขาสุดขาเลยปัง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  ไง ก่อนเขาจะไปก็ขอมีดฟรีก่อน วิ่งมันหายากเอามันจะเอาง่ายเอายากสุดแล้ว ก่อนก่อนจะก็ รีบไปแล้วนี่เออดีมาก มีสำคัญมากแล้วผมไม่อยากเสียมีดเพราะมันผมคือการตายหมดเลย เอาไป เอาจะด้วยโอ้ย happy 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 เอ้าลูกหญิงไหนล่ะไม่รู้สิ อืมโอเคอยู่กับแกก็ได้ โอ้ยบ้าเฮ้ยจะจีบเธอนะเจ๊ไม่ได้เพราะเธอนั้นนั่งมัน เอ้ยเอ้ยเอาแปดร้อยอะไรเหรอ เอออะไรเอออ๋ออ๋อ มาเลยสุดไอ้กี่อันเอามาเลยเสียงไม่โอ้โห มาโคตรเร็วนี่คือจะแฝงอีก ไปเถอะ เอามาดิเอ้ยจีจะไหนเนี่ยเฮ้ยกูจะเธอแล้วเธอหัวหน้า ก็ก็ที่เธอเดียววะ เธอละ ก็ช่วยคนก็ช่วยคนบริสุทธิ์ครับเพราะว่าคนบริสุทธิ์น่าสำคัญสุดแล้ว เอามันอายมาก หัวอยู่กับเอง เอ้ยเอ้ยเอามันเอามันโอ้ด้วยที่นี่มันอายมากคือการแอนเนี่ยเขาอะไรครับมันจะเข้ากินเลย จึงจึง จึงจึง โอเคก็มาครับที่จะปิดให้นะครับ ใครปิดให้วะอ๋อหญิงโอ้ยหญิงช่วยเขาเยอะจัง อ่ะกินเองไหมเอ้ยบ้าเอ้ยไม่ไม่ ไม่ เฮ้ยไอ้มึงมึงไหนกูอยู่ของไฟฟันหล่อไหมยี่ไฟฟันหล่อว่ะ โอ้ยไอ้บ้า เออดิ้นเธอไม่มีอยู่แล้วโอ้โหเฮ้ยเนี่ยโอ้โหโดนหน้าหายเลยหน้าคือเวะ อย่าฟันหล่อไหม เอาไหมอย่าฟันหล่อไหม เอาครับ ดีมาก ไปดีกว่า โอเคเขานี่อายฟรี จื้อ จื้อ เอ้ยใครเนี่ย อ้าวโอเคจะเดี๋ยวมันนั่นนะคะไปแล้ว เฮ้ยคุณนั่นนะคะโอ้ไม่นะ เออ เอาไม่นะเขาเป็นแล้ว ไอ้เอามาไอ้ ขอโทษนะพวกฉันก็ฆ่านายก็โทษนายไม่ต้องสามารถเออนะแม่นี่ทำไมนี่สุดมากเลยเนี่ยแม่นี่นี่เพื่อนนี่สุดมากเลยแต่น้องโคโคตรสุดที่หายเลยแม่งแม่งจะเอาจะเอาไม้บอลไอ้ด้วยไอ้น้อยอายน่ะ ที่สุดครับถ้าเกิดคนอื่นสุดจริงจริงครับ เธอจะยังกันได้จะไปโอ้โห กูจะยังก่อนเนี่ย ชื่อเคยเคยเคยนี่เราไม่นี่คือจะวันท้ายผมจะจะสอนนะ ให้เข้าเข้ามสารอ๋อ พอรู้นะเขาว่าจะเกิดเกิดมสามนั่นน่ะก่อนอยู่แล้วมันถามแม่งจะเรียนยากขึ้น เอ้ามันยังไงวะงง ไม่เป็นไรคือมันได้ดีใจละ เอ้าเป็นเฉย นี่นะไอ้ซะ โน้ยป้า กินมะม่วงไหมครับ โอ้ยเออไม่นะไกลแล้วเออเออบ้าคันท่านบ้าคันมากเลย อันนี้ผลอันนี้ผลเริ่มเป็นบ้าคันแล้ว นี่อีกยาเยอะไหม เธอได้ยาได้ไง ขอช่วยดีนะ เดือขาซะ อันนี้ผมไม่ใช่คนผมไม่ใช่ผู้ช่วย อันนี้ผมเขาลงมาแล้วผมเป็นผู้บ้าแล้ว เรียกว่าคนที่เอกได้นะครับ อ้าวเราโทษนะพวกนายมีมีไหมเออมีมีดีกว่าเอ้ามีเชี่ยเลี้ยวขวาเอาเดี๋ยวเคยปากูวะ มึงบอกวะไม่ไม่ใช่กูกูไม่มีมีไม่มีขวาน เอ้ย ที่มึงอีกนะ เอ้าเอ้ยนู่นเดี๋ยวจะกินนู่นนะเออ เออเออเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหนี่หนักเลยละ ไม่พูดเดี๋ยวขาซะ เอ้ยเดี๋ยวนะวะ โทษนะมันก็สิ้นชีวาแล้วไง โทษนะเอาไม่ช่วยเขาเหรอ ไม่ช่วยเราไม่เพื่อนเรา มันก็คือดีมากมันดีแล้วอายซะไอ้พวกโง่โอเคอายจะได้หาฝาฟรี จัดโชว์แม่งเลย ไอ้อายใช่ห้าฟรีขอบคุณมากให้ห้าบาทนะ ดีมากเลยดีมากไอ้หนูน้อยเดี๋ยวไม่ใช่หนูมึงลูกพี่กูดีกว่า พี่โอจีเขาจะสั่งสอน เธอรีอายซะ โอ้ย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 โอเคดีขึ้นแล้วเออเมื่อกี้ผมเพิ่งจะเบ็ดครับเมื่อกี้เพิ่งจะเบ็ดนะครับ คือแบบแบบคุณจะบวกก่อนอะ เมื่อกี้เพิ่งจะเบ็ดนะครับ เอาเถอะ ง่าย โอ้นี่น้อยเนี่ยปิงเออไม่ใช่ปิงนี่แค่เด็กกากาจอย เอ้ย นี่ไม่ไหนจอจอเบะ <laughs> อ้าไอ้ไอ้อะไรวะเนี่ยจะหายเลยอะไรมันปาถึงกูวะ เดี๋ยวมึงปามีเหรอ เออเจ็บเจ็บ ไปเลยจ้าไม่เอาไม่จ้าไม่เอาจ้า เอามาเลยเล่นมาเลยไอ้น้องชาย เออเอาอีกคนนี้ดีกว่าเออเออจะได้ว่าเธอมีมีดดีกว่า จำได้ว่าเธอมีมีดดีกว่าโอ้ย โอ้โหคุณเทา เออลาก่อนจริงๆว่ะ เออเอาคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับคลิปนี้ชอบมากก็ลืมอาร์และลืมกดไลค์นะครับ เออจะบอกได้ว่าเกมนี้แม่งโคตรสุดที่หายเลยอะมีหมดนึงโคตรเร่งเลยหมดเนื้อ หมดการขับรถไฟโคตรสุดที่หายอะจากคนรัวเลย แอบไปแอบไปนะครับกูบาย